ทองประวัติศาสตร์ วรวุฒิ ควง อรรคเดช หยิบสองทองศึกชิงแชมป์เอเชีย โอเชียเนีย วงการบ็อกเซียไทยได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่เมื่อทัพนักกีฬาบ็อกเซียพาราไทยระเบิดฟอร์มสุดยอดคว้าไปถึงสองเหรียญทองและหนึ่งเหรียญเงินในการแข่งขัน พัทยา สองพันยี่สิบห้า World Boccia Asia Oceania Regional Championships ณ ศูนย์ประชุมพีชโรงแรมรอยัลคลิฟบีช พัทยา ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวันนี้มาจาก เจมส์ วรวุฒิแสงอัมพานักบ็อกเซียพาราดีกรีเหรียญทองพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และมือวางอันดับหนึ่งของโลกในประเภท บี ซี สอง ชาย เส้นทางสู่เหรียญทองของเจมส์เต็มไปด้วยบททดสอบสำคัญเริ่มต้นจากการดวลสุดระทึกในรอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ต้องพบกับฮิเดทากะซึกิมูระจากญี่ปุ่นการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดจนจบเกมด้วยสกอร์ สองถึงสอง ทำให้ต้องงอตัดสินด้วยไทเบรกวรวุฒิแสดงความนิ่งและแม่นยำระดับโลกทอยลูกสุดท้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบลูกของเขากระแทกลูกญี่ปุ่นออกไปและเข้าเสียบแทนที่อย่างเหนือชั้นคว้าชัยมาได้อย่างเหลือเชื่อ เจมส์ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังในรอบชิงชนะเลิศเขาเข้าปะทะกับเฟลิกซ์ยุทธฮาจากอินโดนีเซียแต่ด้วยฟอร์มการเล่นอันเหนือชั้น เจมส์ วรวุฒิควบคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จถล่มเอาชนะไปอย่างขาดลอยถึง สี่ถึงศูนย์ คะแนนเต็ม ตอกย้ำความเป็นราชันบ็อกเซียและมือวางอันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริง ความสำเร็จของทัพบ็อกเซียไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ตั้ม อรรคเดชชูชื่นกลิ่นนักบ็อกเซียพาราไทยดีกรีเหรียญทองเอเชียนพาราเกมที่หางโจวก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กันคว้าเหรียญทองในรุ่น บี ซี สาม ชายด้วยการเอาชนะคิมจุนยับชาวเกาหลีใต้ไปได้ สามถึงหนึ่ง ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามแห่งเดียวกันนี้ นอกจากนี้ทัพบ็อกเซียไทยยังได้อีกหนึ่งเหรียญจาก ปัด ลดามณีกล้าหาญนักบ็อกเซียพาราไทยซึ่งคว้าเหรียญเงินในรุ่น บี ซี สาม หญิงหลังพ่ายให้กับชอยเยจินจากเกาหลีใต้ไป สามถึงเจ็ด ในรอบชิงชนะเลิศ